เน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอโอสิ่งเพื่อนชาวกินเบ็ดคนนะผมก็วันนี้นะก็พบการรีวิวคุกกี้ใหม่นะผมคุกกี้รสพริกไทยดำเนาะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างในวันนี้เพราะว่า พอดีว่าผมกลับบ้านต่างจังหวัดอีกแล้วนะผมช่วงสงกรานต์เนาะมันก็เลยมีเรื่องของอาจจะมีเสียงคนที่บ้านมารบกวนบ้างต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะผมแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเสียงที่กล้องหรืออะไรไปบ้างเพราะว่าผมเปลี่ยนสถานที่บันทึกเสียงนะผมคลิปนี้นะผมจะมารีวิวคุกกี้รสพริกไทยดำเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของคุกกี้รสพริกไทยดำดีกว่าว่าคุกกี้รสพริกไทยดำเนี่ยทำอะไรกันได้บ้างนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสามารถกันเนาะ ก็ทุกๆ 26.1 วิเนี่ยมันจะชาร์จเกจบนหัวนะครับผมเมื่อเกจเต็มเนี่ยมันจะทำการ มีจำนวนสะสมการปาระเบิดขึ้นมาบนหัวเนาะจำนวนการสะสมปาระเบิดเนี่ยเมื่อเรากดสไลด์นะผมมันจะทำการปาระเบิดไปยังข้างหน้าเพื่อทำลายสิ่งกีดขวางแล้วก็ผลิตเยลลี่พริกไทยนะครับผมเยลลี่พริกไทยที่เลเวล15เนี่ยจะอยู่ที่ 120,000 คะแนนโดยการปาเนี่ยมันจะปาจำนวนนับได้สูงสุดที่15 ครั้งและทุกๆการปาครั้งที่3นะครับผมมันจะปาออกมาทั้งหมด3ลูก ก็จะปาคูณ3ไปอีกเท่ากับว่า3ครั้งก็จะปาได้ทั้งหมด ระเบิดออกมา5ลูกนะครับผมซึ่งถ้าเราปาโควต้าครบ15ครั้งเนี่ยมันจะยังปาได้อยู่นะจนกว่าเกจจะหมดแต่ว่าการปาหลังครั้งที่15เนี่ยมันจะไม่ผลิตเยลลี่แต่ว่ายังสามารถปาระเบิดเพื่อทำลายสิ่งกีดขวางได้อยู่นะผมอันนี้ก็คือความสามารถหลักพื้นฐานของคุกกี้ไม่มีอะไรเข้าใจยากหรือซับซ้อนแต่อย่างใดนะผมทีนี้เราไปดูกันที่ candy วิเศษ candy วิเศษเนี่ยทุกๆ7วินาทีนะผมเมื่อมันจะมีระเบิดขนาดเล็กออกมาเมื่อเราเก็บปุ๊บเนี่ยมันจะโยนระเบิดควันพริกไทยซึ่งจะทำลายสิ่งกีดขวางในระยะนะผมรวมถึงผลิตเยลลี่ พริกไทยเพิ่มอีกชิ้นละ 1,200,000 คะแนนที่เลเวล5สำหรับ candy วิเศษเนาะก็เป็น candy ที่จะคล้ายๆพวกกัปตันไอหรืออะไรพวกนี้ที่มันจะทำงานอัตโนมัติของมันนะครับผมก็เป็น candy วิเศษที่เล่นง่ายเนาะโดยรวมก็คือการตี candy กับไม่ตี candy เนี่ยมันจะต่างในเรื่องของมีความสามารถเล็กในการปาระเบิดเล็กขึ้นมานะครับผม เรื่องความยากง่ายในการเล่นผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นคุกกี้ที่เล่นง่ายมากเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะผม skill ก็กดรัวๆให้มัน skill ทันไปก็พออันนี้ก็คือ key หลักในการเล่นของมันเนาะทีนี้เราไปดูกันที่สัตว์เลี้ยงนะผมขวดบดพริกไทยเนาะขวดบดพริกไทยนะผมทุกๆ 19.3 วิมันจะทำการกินผงประกาศจับแล้วก็ทำการบดออกมาเป็นเยลลี่ผงประกาศจับนะผมที่เลเวล15เนี่ยจะอยู่ที่ 550,000 คะแนนโอเคก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับความสามารถของคุกกี้และเพชรคู่หูก็รอบนี้เป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะผมเพราะว่า เป็นความสามารถสายให้แบบให้แต้มปกติเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะผม ซึ่งในแผ่นเนี้ยมันมีการอัปเดตสมบัติมาใหม่1ชิ้นนะผมก็คือสมบัติไดนาไมต์เมลอนสุกที่ buff อัปเกรดขึ้นมานะผมเป็นสมบัติมาเล่นคู่กับเจ้าพริกไทยดำเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันในเกมจริงกันเลยดีกว่าว่าคุกกี้รสพริกไทยดำเนี่ยมันจะทำแต้มได้ดีมากน้อยแค่ไหนและเล่นง่ายแค่ไหนนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกนะผมกับด่านทะเลทรายโยเกิร์ตสุดมหัศจรรย์เนาะโอเคความสามารถแรกนะผมอย่างที่เห็นเนาะเราจะต้องการปามันจะทำการปาระเบิดรัวๆออกไปแบบนี้นะผมโดยระเบิดเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่15 ชาร์ปเนาะในเรื่องของจำนวนที่ปาแล้วได้เยลลี่นะผมอย่างที่บอกคือ ปามันปาเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าเกจจะหมดนะผมแต่ว่าในการปา15ลูกเนี่ยลูก15ลูกเนี้ยมันจะมีลูกที่ผลิตเยลลี่เนี่ยทั้งหมด15ลูกนะผมก็คือตามโควต้าที่มันให้มาเนี่ยบนเกตบนหลังเกตเราเนี่ยแหละไอ้ตรงหน้าเกตเขียวๆอะที่มันมีเลขอะอันนั้นก็คือโควต้าที่ปาแล้วได้เยลลี่นะผมรวมถึงในการปาครั้งที่3เนี่ยมันจะปาออกมา3ลูกนะก็คือจะผลิตเยลลี่ออกมาเป็น3เท่าเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างแบบรัวค่อนข้างรัวมากอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนั่นแหละ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่นะผมแล้วก็ candy พิเศษนะผมทุกๆ7วิเนาะเมื่อกี้มันจะเหมือนแบบเป็นคุกกี้เหมือนแบบปาเหมือนเป็นท่าเตะบอลไปใช่ไหมเมื่อกี้อันนั้นก็คือความสามารถของ candy พิเศษนะผมที่จะ ทำการ ปาเหมือนเป็นระเบิดลูกเล็กออกไปนะผมอันนี้ก็คือความสามารถสัตว์เลี้ยงเนาะเมื่อกี้เขาจะเป็นมีใบประกาศจับแล้วก็ทำการบดใบประกาศจับออกมานะผมเนี่ยความสามารถมันก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะผมสำหรับคุกกี้ตัวนี้เนาะ ก็ ผมถือว่าคุกกี้ตัวเนี้ยค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็ทำแต้มได้ค่อนข้างดีนะผมเพราะว่าวิธีการเล่นมันไม่มีอะไรซับซ้อนจริงนะเนี่ยก็แค่กดปาสไลด์รัวๆไปแค่นั้นเองนะผม ก็ในด่านแรกเนี่ยอันนี้ที่ผมอัดเนี่ยผมอัดเป็นวันแรกนะผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าผมอัดเสียงทีหลังทับนะผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องความสะดวกในการอัดคลิปเนาะต้องขออภัยนะผมคือผมยังไม่รู้เซตวันแรกไงก็เลยใช้เป็นแผนที่นะผมแล้วก็ใช้ทริคหลบโบนัสหลบลูกไฟ เพื่อเอาลูกไฟลงจาก bonus time เติมระยะทางนะผม <laughs> มันเป็นอะไรไม่รู้เนาะช่วงนี้รู้สึกว่าลิ้นพันแปลกๆนะผม ก็จะช่วยให้ผัด2โสมเราเนี่ยมันไปถึงขวดเลือดสุดท้ายได้โดยที่แต่ว่ามันจะมีเซตอย่างที่เห็นนะผมมันจะมีเซตของ น้ำยาออโรรานะผมที่มันจะพุ่งครั้งสุดท้ายอันนั้นอะใช้งานก็ใช้งานได้ดีแถมทำแต้มได้ดีกว่าแผนที่ด้วยนะแต่ว่านั่นแหละคือด้วยความที่มัน day one ไงผมก็ลองเซตมั่วๆไปก่อนนะผมเนี่ย ไอตอนจังหวะปาสุดท้ายอะยิ่งปาเร็วเท่าไหร่อะคือคุกกี้รสพริกไทยดำเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ไอการปาเร็วในช่วงแรกๆมันไม่ได้มีผลมากนะผมแต่ว่าในการปาเร็วอ่ะผมว่ามันสำคัญในตอนจังหวะสุดท้ายนะ skill สุดท้ายเพราะว่าพอเราปา อย่างนี้เห็นนะผมพอเราถ้าเรายิ่งปาเร็วเท่าไหร่เรายิ่งมีโอกาสเก็บเยลลี่เพิ่มเติมจากความสามารถของคุกกี้ได้แบบครบถ้วนมากขึ้นเท่านั้น คือถ้าเราไอยิ่งปาความสามารถช้า ไอตอนท้ายอ่ะเราก็มีโอกาสที่จะพลาดเยลลี่โดยที่เราเก็บไม่ได้นะผมอ่ะ อันนี้ก็คือแนะนำในการเล่นพริกไทยดำเนาะก็คือ สามารถกดแบบใช้ 2 นิ้วเพื่อเพิ่มเติมในการปาให้เร็วขึ้นได้นะผมอันนี้คือหลักในการเล่นเนาะแต่ว่าถามว่าสำคัญขนาดนั้นไหมคือถ้า ไอช่วงความสามารถแรกๆกดนิ้วเดียวไปก็ได้นะผมเพราะว่ายังไงซะไอจำนวนการปาหลังครั้งที่15ลูกที่15มันก็เป็นปาแค่แบบทำลายสีขวางเฉยๆนะผมมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเนาะ โอเคโสมเดี๋ยว โสมเนี่ยถ้าเราทำจังหวะมาเป๊ะเนี่ยถ้าใช้แผนที่แล้วเราเก็บอะไรมาเป๊ะๆโดดยื้อได้เนี่ยมันจะไปเก็บขวดเลือดถึงเรา อันนี้ในกรณีที่ใช้แผนที่นะแต่ว่าถ้าใช้ขวดเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่านะผมโสมค่อนข้างไปถึงง่ายกว่าเพราะว่า น้ำยาอมาริสออโรรามันค่อนข้างเติมระยะมาให้ได้เยอะกว่าไงแต่ว่าอ่ะก็แสดงให้เห็นว่าแผนที่ก็ใช้งานได้นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวใกล้จบแล้วนะก็เซตนี้เนี่ยค่อนข้างทำแต้มได้สูงนะครับผมเนี่ยเห็นไหมขนาดผมเล่นแบบผิดเซตยังทำได้ถึง762ล้านเลยนะครับผมเนี่ยแต้มค่อนข้างเยอะนะ โอเคเรามาต่อกันที่ด่านพื้นที่จัดส่งพิซซ่านะผมแล้วในด่านนี้เนี่ยสมบัติที่จะใช้ก็จะเปลี่ยนจาก สมบัติเติมระยะชิ้นแรกที่มันเป็นแผนที่ใช่ไหมหรือน้ำยาออโรรานะครับผมด่านเนี้ยเราจะใช้เครื่องยนต์แทนเพราะว่าต่อให้ใช้แผนที่หรือน้ำยาออโรราเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงขวดเลือดนะผมดังนั้นก็ใช้เครื่องยนต์จะค่อนข้างชัวร์ที่สุดเนาะ ก็ พริกไทยดำเนี่ยผมพูดเลยนะว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่ายแล้วก็ทำแต้มได้ค่อนข้างดีในทุกด่านเลยนะผมคือถ้าเทียบในจังหวะเนี่ยมันจะเหมือนเจ้า ตัวซอสพริกที่เพิ่ง buff มาแล้วก็เหมือนเจ้าครีมเคอร์แลนกล้วยไม้ที่มันจะเป็นตัวแบบเล่นง่าย meta ในปัจจุบันถูกไหมซึ่งผมถือว่าพริกไทยดำเนี่ยค่อนข้างทำแต้มได้ดีแล้วก็น่าปั้นมากเพราะว่ามันเล่นได้ทั้ง3ด่านเลยคือมันเหมือนกล้วยไม้อะมันเล่นแบบมันเล่นได้ all in มากนะผมมันไม่ได้มีข้อเสียแบบชัดเจนอะไรเลยนะข้อเสียหลักๆที่ผมมองเห็นหลักๆเลยนะก็คือ เรื่องของระยะทางที่ค่อนข้างสั้นนะผมแล้วก็เรื่องของ จังหวะการปา skill สุดท้ายที่อาจจะต้องแบบเป๊ะๆนิดนึงเพื่อที่จะให้เก็บเยลลี่จากความสามารถได้ครบนะผมอันนี้ก็คือความข้อเสียหลักๆที่ผมเห็นนะ แล้วก็ ผมขอพูดเรื่องแบบไอ้ skill มันหนึ่งนะผมคือตอนแรกที่มันบอกว่าเขาเหมือนบอกว่ามันเป็นปาระเบิดอะ <laughs> พอผมมานั่งดูอีกทีอะผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนปาหินมากกว่า <laughs> มันเหมือนปาหินมากกว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเหมือนปาก้อนกรวดก้อนหินอะมันไม่เหมือนปาระเบิดอะเนี่ยไอตัวเยลลี่พริกไทยมันก็เหมือนก้อนหินไอตัวที่เป่ามาแบบจาก candy มันก็เหมือนก้อนหินนะผม ผมว่ามัน <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ดูแปลกๆตลกตลกดีนะสำหรับความสามารถของตัวมันนะ ก็อย่างที่บอกเนาะมันค่อนข้างแบบ มีข้อเสียเรื่องระยะพอสมควรนะถ้าในอนาคตมันมีด่านที่ไกลกว่าไอ้ด่านพื้นที่จัดส่งพิซซ่าอาจจะเหนื่อยกว่านี้ก็ได้นะเพราะว่า คือด่านตอนนี้ด่านที่ไกลที่สุดตอนที่ผมแบบลองดูมาก็จะเป็นด่านนี้แหละ อ่ะโอเคจบปิด skill ที่473ล้านถูกไหมเมื่อกี้ดูเลขไม่ทันนะฮะ ก็ถือว่าจบค่อนข้างเยอะนะสำหรับ เซตที่แบบเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดแล้วในด่านเนี้ยผมถือว่าจบค่อนข้างเยอะมากนะผมคือถ้าในด่านเนี้ยเทียบกันเนี่ยผมว่าแก้แต้มมันค่อนข้างใกล้เคียงกับตะขาบเลยนะในการเล่นเป็นผลัดแรกอะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะผมเกิน730ผมถือว่าเซต epic เซตไหนเกิน730ล้านผมถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะในการเล่นด่านพื้นที่จะส่งพิซซ่าเพราะว่ามันเป็นด่านที่เอาจริงๆเซตวิ่งสั้นค่อนข้างแบบพื้นที่ค่อนข้างน้อยอ่ะพูดกันตรงตามตรงคือมันเป็นด่านที่ ตัววิ่งสั้นค่อนข้างได้พื้นที่น้อยเพราะว่ามันเป็นด่านที่ระยะค่อนข้างไกลนะผมไกลเกินไปอะไรเงี้ยพวกตัว legend มันค่อนข้างคลองมากกว่านะแต่พอแบบ epic ทำได้เกิน730ล้านในด่านนี้ผมถือว่าอ่ะเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างโอเคนะผม แถมเจ้าพริกไทยดำเนี่ยผลัด2หลักๆผมที่ผมเล่นมาเนี่ยผมว่าโสมมัน work ที่สุดละอาจจะมีอีกตัวที่ work เหมือนกันก็คือผู้อัคคีแต่ว่าถามว่าถ้าเทียบกันเนี่ยโสมกับผู้อัคคีตัวไหนดีกว่ากันในการเล่นเป็นผลัด2ให้กับเซตพริกไทยดำ ถ้าที่ผมหาข้อมูลมานะผมก็คือโสมดีกว่านะเพราะว่าทำแต้มได้ดีกว่าแล้วก็เล่นง่ายกว่าด้วยนะผมนอกจากทำแต้มได้ดีกว่ายังเล่นง่ายกว่าอีกนะ แต่ก็อย่างที่บอกมันใช้ผลัด2เป็นเจ้าผู้อัคคีได้นะผมเผื่อใครแบบมีผู้อัคคีเหงาๆเปลี่ยวๆอยากหยิบมาเล่นก็เล่นได้นะแต่ก็ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะผมก็เลยขอใช้เป็นโสมละกันโอเคจะจบแล้วนะผมนี่จบที่731ล้านค่อนข้างทำแต้มได้เยอะนะ โอเคเราเข้ามาสู่ด่านสุดท้ายกันนะผม <coughs> เสียงผมอาจจะแหบนิดนึงต้องขออภัยนะผมก็คือด่านวิหารไม่ใช่วิหารแท่นบูชานะผม <laughs> คือช่วงนี้รู้สึกว่าด่านจะมาแบบชื่อใกล้ๆเคียงกันหมดเลยรู้สึกแบบสับสนวุ่นวายกับชีวิตมากนะฮะ ก็เป็นด่านที่รีรันกลับมาเนาะก็ตามสไตล์นะผมช่วงนี้เกมก็จะเป็นแบบด่านใหม่สลับด่านเก่าวนกันไปเนาะ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นด่านเก่านะผมคือด่านแท่นบูชาเนี่ยมันเป็นด่านที่เอาจริงๆโครงสร้างด่านเนี่ย ช่วงแรกๆเยลลี่ค่อนข้างเยอะนะผมแล้วก็เป็นด่านที่การวางขวดเลือดไอ้ขวด1 2อะไรเงี้ยค่อนข้างใกล้กันนะแต่ว่าขวด2ขวด3อ่ะอาจจะไม่ได้ใกล้กันมากแต่ว่า ขวด3ขวดกับขวด4อ่ะค่อนข้างอยู่ใกล้กันแบบค่อนข้างอยู่ใกล้กันกว่าด่านอื่นค่อนข้างพอสมควรนะผมดังนั้นเซต legend ส่วนใหญ่เนี่ยในแผนที่ในด่านนี้นะค่อนข้างทำแต้มได้น้อยกว่าตัว epic meta บางตัวด้วยซ้ำนะผมตัว epic ค่อนข้างทำได้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องกินขวดเลือดเกินหรือระยะเกินอะไรนะโดยเฉพาะพริกไทยดำที่ผมบอกไปว่าข้อเสียมันคือระยะสั้นใช่ไหมแต่พอมาเป็นด่านแท่นบูชาที่มันเป็นด่านที่ค่อนข้างสนับสนุนตัววิ่งสั้นเนี่ย <laughs> มันก็เลยกลายเป็นข้อดีไปเลยนะผมในการเอามาเล่นด่านนี้เนาะก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยในการเล่นด่านแทนบูชาเนี่ยของเจ้าตัวใหม่เนี่ยมันทำได้ประมาณ788บวก780ล้านบวกๆเลยนะผม700เกือบ790เลยนะค่อนข้างทำแต้มได้ดีมากนะผม แต่ว่าผมเล่นไม่ถึงหรอก <laughs> เพราะว่ามัน นั่นแหละผมก็ไม่ได้แบบยังไม่ชินด่านด้วยแล้วก็ค่อนข้างพลาดเยลลี่ง่ายแล้วก็รอบนี้ผมใส่สมบัติมาผิดเลยนะ ผมเพิ่งมานั่งสังเกตเพราะว่าด่านนี้สมบัติที่ดีจริงๆมันจะเป็นผีหมีนะผมผีหมีเนี่ยใส่แทนเจ้าอะไรนะไอ้ไม้ตีไข่ไปนะแต่ว่ารอบนี้ผมใช้ไม้ตีไข่ก็เผื่อใครอยากเห็นว่าเผื่อใครแบบถามว่าพี่ผมไม่มีผีหมีเล่นด่านนี้มันจะ work ไหม บอกไว้ตรงนี้เลยนะผมว่า มันพอเล่นได้นะต่อให้ไม่มีผีหมีมันก็ยังพอทำแต้มได้ถ้าเป็นสมบัติแบบ meta ในปัจจุบันแบบเช่นไม้ตีไข่หรือว่านมหรือว่าพวกสมบัติแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยสมบัติที่มันเพิ่ง buff มาอะไรเงี้ยอ่ะมันจะค่อนข้างแบบทดแทนได้ระดับหนึ่งแต่ก็ถ้าเทียบกันเนี่ยผมว่าผีหมีก็ยังค่อนข้างคุ้มค่ามากในการเล่นด่านนี้เพราะว่าหมียักษ์มันค่อนข้างจะเยอะมากนะผมโอเคผัดแรกเนี่ยจบเห็นไหมจบเยอะมากนะผมจบเกิน500ล้านนะคิดดูอะตอนนี้คือแบบ คุกกี้เก็บขวดเลือด2ขวดใหญ่อะ จังหวะแบบนี้คือแบบแต้มเกิน500ล้านแล้วอะผัดแรกอะแต้มเยอะมากนะผมคือปกติ500บวกๆเนี่ยผมจะให้เป็นมาตรฐานกับแบบสำหรับเซตที่เก็บขวดเลือดใหญ่3ขวดนะ แต่ว่าเซตเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดแล้วทำผัดแรกเกิน500ล้านนี่ถือว่าโอ้โหแต้ม OP มากนะ คือพริกไทยดำมันเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างแบบ cooldown สั้นนะมันใช้ skill ได้ค่อนข้างถี่ครับผมแต้มมันเลยมาไวแบบไวมากนะ โอเคก็พูดถึงด่านนี้หน่อยละกันนะผมก็ด่านนี้เนี่ยเอาจริงๆมันเป็นด่านที่มันจะมีจุดยากหลักๆคือช่วงอยู่ช่วงแรกแหละก็คือไอ้จุดที่มันผมว่าจุดที่ยากที่สุดก็คือไอ้จุดลูกไฟกับปาร์ตี้หมีตรงนั้นแหละ <laughs> อันนั้นผมรู้สึกว่ายากสุดละแล้วก็จะมีจุดที่มันเป็น รองเท้ากระโดดเป็นแท่นสปริงแล้วก็รองเท้ากระโดดอันนั้นก็ยากนะผมนอกนั้นผมส่วนตัวพอก็เฉยๆนะ ถ้าฝึกให้ชินมันก็พอได้นะผมสำหรับด่านนี้เนาะ โอเคโสมชุบไปนะผมก็โสมชีวิตที่2เดี๋ยวมันจะมีขวดเลือดอยู่ข้างหน้านะผมคือมันถึงสบายนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นด่านที่ค่อนข้างวางโครงสร้างขวดเลือดมาค่อนข้างใกล้กันกับ ค่อนข้างใกล้กว่าด่านอื่นนะผมด่านอื่นเนี่ย คือขวดเลือดมันค่อนข้างห่างไงมันเลยต้องใช้สมบัติเติมระยะอย่างที่เราเห็นกันถูกไหมถึงขนาดใช้สมบัติเติมระยะระยะยังปิ่มๆหลอดเลยนะผมแต่อันเนี้ยคือแบบ มาถึงแบบสบายเลยนะมาถึงสบายจริงๆนะโอเคก็เดี๋ยวจบแล้วนะผมจบที่782ล้านก็ใช้ผีหมีก็จะทำแต้มได้ดีกว่านี้นะครับ
โอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวคุกกี้รสพริกไทยดำเนาะก็จะสังเกตเห็นได้ว่าคุกกี้รสพริกไทยดำเนี่ยเป็นคุกกี้ใหม่ที่ทำแต้มได้ดีมากนะผมทำแต้มได้ดีมากนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ scoreboard กันนะครับผมก็ใน scoreboard เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคุกกี้ epic ที่ทำแต้มได้ดีแบบดีมากๆใน patch ใหม่นะเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมีเซตมาเนี่ย อันดับหนึ่งที่ใช้ผัดสมที่มีใช้สมบัติขวดเนี่ยทำได้ถึง768ล้านนะผมแต่ว่า
คลิปที่ผมอัดตอน gameplay ผมอัดวันแรกก่อนที่เซตคู่ผสมจะมาเนาะ ผมก็เลยยังไม่ได้ใช้สมบัติชิ้นนี้นะผมใช้แผนที่แต้มก็จะน้อยกว่า ส่วนพื้นที่จัดส่งพิซซ่าเนี่ยอันนี้ก็ติดเหมือนกันนะผมก็ทำได้730ล้านก็ใกล้เคียงกับที่ผมเล่นนะแล้วก็แท่นบูชาเนี่ยอันเนี้ยสุดที่788ล้านเลยถือว่าทำแต้มได้สูงมากนะผมดังนั้นคุกกี้รสพริกไทยเนี่ยผมให้เป็นคุกกี้ที่ค่อนข้างน่าปั้นแล้วก็เล่นไม่ยากมากทำแต้มได้ดีนะผมโดยเฉพาะเซตที่ใช้ผัด2เป็นโสมเนี่ยคือดีมากเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเซตที่จังหวะมันกลับมาเป็นจังหวะแบบเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดแล้วก็บวกกับ ผัด2เป็นโสมสัตว์เลี้ยงเป็นให้แต้มมันไม่ต้องอัพสัตว์เลี้ยงมันก็สามารถทำจังหวะทำแต้มได้ดีได้นะผมยากในการเล่นเนี่ยถามว่ามีไหมก็ไม่เยอะนะผมโดยรวมถือว่าเล่นค่อนข้างง่ายเนาะสำหรับคุกกี้รสพริกไทยดำโอเคก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน่าปั้นนะผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปรีวิวซอสพริกเนาะก็เดี๋ยวเตรียมดูกันได้เลยนะผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
แน่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ